สบายดีท่านผู้ชมเนาะืัอนี้ข้าพระเจ้าได้มีโอกาสเนอะได้มาเห็นาภาพที่มีความสวยสดงดงามของธรรมศาตรอยู่ประเทศลาวเฮาถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์หลายเนอะอันนี้แม่นอจอมผู้ท้งเขตเมืองเซปปนแขวงสวรรณ์เ,เขตเฮาเน,นี่ยเนาะถือว่าธรรมศาสตร์ฝันเมืองเฮงถือว่าอุดมสมบูรณ์หลายพีเ้ย ราคาพระเจ้าได้มีโอกาสเมื่อวานนี้ก็เลยอ่าเห็นคลิปไว้เนาะแต่สีภาพี่น้องพี่น้องไปเบิงทางฝั่งของแขวงขมวนฮาเนาะี่เนาะอันนี้เป็นจอมผู้ทางแขงงขมวนฮาเนาะคือว่าเป็นภาพที่สวยงามพี่น้องอันนี้ทั้งฝั่งขมวนฮาวน์เนาะนี่ข้าพระเจ้าได้ก็บภาพไวเนาะหนาวลายพี่น้องไอเมื่อวานนี้ค่ะพระเจ้าได้ไปเนาะอันนี้เป็นเส้นทางที่ข้าพระเจ้ามาเนาะ ดูว,ว่าเป็นหน่วยคู่หน่วยหนึ่งเนาะเพื่อสิขึ้นไปหอดเนาะถือว่าสูงพี่น้องสูงสูงเติมเนาะซ้ำๆกับจอมพู้ทั่วๆไปเนาะอันนี้เมนอ่าเป็นภาพที่ข่าพรเจ้าเลยเก็บภาพไปเนาะเพื่อให้พ่อแมนพี่น้องประชาชนอ่าไรเบิงในสมน้ำกันเนาะ